ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการถนอมไข่มดแดงนะครับ ไว้กินนอกฤดูกาลของผมนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับ ช่อง SORNCHAI family นะครับ ครับผมวิธีการถนอมนะครับของผมก็จะเอาไข่มดแดงแช่แข็งไว้ในช่อง แช่แข็งแบบนี้นะครับ เวลานะครับผมจะ เอาไปปรุงอาหารนะครับ หรือว่าจะไปทำรับประทาน ผมก็จะเอามาใส่ตะแกรงแล้วก็เปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำก๊อกนี่แหละครับ ให้มันวิ่งผ่านหรือว่าไหลผ่านนะครับ เจ้าตัวไข่มดแดงก็จะแลกเปลี่ยนความร้อนความเย็นกันนะครับ มันก็จะละลายนะครับ น้ำแข็งก็จะละลายแล้วเจ้าตัวไข่มดแดงนะครับ มันก็จะหลุดแยกตัวออกจากกันนะครับ ตรงไหนนะครับที่มัน แข็งนะครับ หรือว่ามันเย็นเกินไปนะครับ มันไม่ละลายง่ายนะครับ เราก็ ใช้มือจับยกๆนะครับ ให้มันโดนน้ำนะครับ ตัวไข่มันก็จะหลุด แยกออกจากกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องขยี้นะครับ เพราะเดี๋ยวไข่มันจะแตกนะครับ เราแค่ให้น้ำก๊อกน้ำเนี่ยครับ มันไหลผ่านนะครับ มันก็จะละลายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็จะแตกตัวกันออกนะครับ แล้วไข่มันก็จะขึ้นประมาณว่าเป็นพองๆ เหมือนเราไปแย่มาใหม่ๆสดๆนะครับ จากนั้นนะครับ ก็เอาไปทิ้งให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็เอาไปปรุง อาหารนะครับ วันนี้ผมจะทำเป็นก้อยไข่มดแดงสูตรน้ำปลาร้านะครับ ก่อนอื่นผมก็ใส่พริกลงไปนะครับ เป็นพริกป่นนะครับ ก็ใส่เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่บ้านค่อนข้างที่จะกิน รสจัดนิดนึงนะครับ ก็ ออกไปทางเผ็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงนัวนะครับ ใส่ผงนัวลงไปนะครับ แล้วก็ ผมจะใส่ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว ที่ผมใส่นะครับ ผมจะใช้วิธีการตำเองนะครับ ผมจะไม่ตำละเอียดนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นเม็ดก้อนๆนะครับ แล้วก็ คั่วแบบ ให้มันหอมนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดละเอียดไปมันจะกลายเป็น ยังไงมันเป็นเลนนะครับ เป็นตม จากนั้นนี่ครับทีเด็ดของเรานะครับ ผมใส่น้ำปลาร้านะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ 1ช้อนแกงนะครับ แล้วก็มีแอบ ใส่เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็โรยด้วยผักนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ผัก กับเจ้าตัว ไข่มดแดงที่เราปรุงไปก่อนหน้านะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ จากนั้นผมก็เทใส่จานนะครับ แล้วก็ประดับด้วยผักนะครับ ชอบผักอะไรนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ เมนูหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ สูตรน้ำปลาร้านะครับ ยังไงผมฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ